เสร็จยังวะไหน โอ้ขยันวะโอ้โหขยันขยันขยัน ขยันขยัน โอ้โหแคะสีอ๋อขูดสี โอ้โหขูดสีอันเนี้ย ช่างปิ่นสอนขูดสี โอ้ โอ้โหสวยว่ะ แม่
นี่ยังไง
นี่
ปีนก่อนปีนกระได
อ้าวนู่นนะข้างบนนะ ข้างบนนะนะข้างบนนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหแซะแซะสี อือหือ โอ้โอ้ อืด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 โอ้โหเก่งมาก โอ้โอ้โอ้ปีนสูงแล้วมึงอะ แหมนี่มันใครสุดยอดครับเด็กเด็กขยันแห่งพศสองพันยี่สิบเอ็ด นี่ใช่เด็กขยันไหมครับ อันนี้ใช่น้องปิ่นเด็กขยันไหมครับ ปิ่นครับ นี่มีคนดูเต็มเลยโอ้โห คนไลฟ์สดไลฟ์สดคนดู สองพัน คนแล้ว สวัสดีครับก่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยเร็ว บอกหน่อย เร็ว
ขยันขยัน
โอ้ขยัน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 
เอาตก
ตกแล้วมึงอะย้ายกระไดก่อนดิเปลี่ยนกระไดก่อนโอ้โห เปลี่ยนกระไดยัง เอาเปลี่ยนเอาเปลี่ยนก่อน โอ้โหอึบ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 โอ้ยอีกอีกอีกเปล่า เอ้ โอ้โห ไง ไง โอ้ขูดขูดเม็ดสีที่ที่มันหยดมาใส่กำแพงนะจ๊ะ ขูดพวก พวกที่เราฉาบฝ้าไว้อะ ที่มันหล่นมาใส่กำแพงอะขูดออกนะ อึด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 เออเอาเอา เอาขูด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 โอ้โหแม่งขยัน สุดยอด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  ยอด เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้เต้นเพลงอันนี้ได้เปล่าวะเพลงหลุยส์วิกตองอะ พี่พี่ไม่มีหลุยส์วิกตองอะนะ พี่ไม่มีหลุยส์วิกตองมีแต่นี่ก้อนโตอะได้ปะ ฮะ ได้ไหมร้องร้องเพลงหลุยส์วิกตองได้ไหมครับ เออเดี๋ยวนี่นี่อย่างนี้ก่อนเนี่ยเนี่ยนี่อย่างนี้เนี่ย อ่า อ่า โอ้โหแม่งขยันจริงๆว่ะ โอ้โห ขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมครับ มีบัตรไหม ไหนบัตรอ่ะ นี่
พูดเขมรได้ไหม
พูดเขมรได้ไหมครับ
ไม่ได้
พูด เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถามก่อน พูดเขมรเป็นไหมครับ พูดเขมรได้ไหม
ได้
ได้หรือไม่ได้
ได้
ได้ครับเดี๋ย
ครับ
เออ โอ้ย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่แล้ว แม่ โอ้โห ปีนปีนละ แม่สุดยอดจริงๆ เด็กคนนี้นี่มันขยันตั้งแต่เด็กแล้ว
อ่า มันมันเอามาหน่อย
เอาก็ขึ้นไปอีกดิ ก็ปีนขึ้นไปดิ เออ ปีนขึ้นไป เออ ปีนถึงไหม เอาได้ไหมอะโถ ระดับหลุยส์วิกตองแล้ว ใช่เปล่า มีเปล่าหลุยส์วิกตองอะ พี่ไม่มีหลุยส์วิกตองเอะดิ
พี่ไม่ไม่ไม่มีตอน
พี่ หนุนน้องคงน้ำตานอง
ตอนน้องเจ้า
อยู่กับพี่น้ำมันลำบาก
โดน ฟังนะ เนื้อทน
นี่ บอกบอกบอกอันนี้ดิ เป็น บอกกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ
มาแชร์หน่อยครับ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ
เขาหน่อยทำแชร์หน่อย
นี่ เออ